สัพพิติโย สันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเถภวะวิวาทนาสีสนิจัง วุฒิปัจจายิโนธัมมาจโรอานันติอายุวันโนสุขังพลัง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโกไสยะ หะชะคะ ปะพะเต บรรพต แห่งเมืองโกไสย
เมืองโกสัย
อันเป็นที่รื่นรมใจ
อันเป็นที่รื่นรมใจ
ของชนทั้งหลาย
ของชนทั้งหลาย
โดยประการทั้งปวง
โดยประการทั้งปวง
ในการทุกเมื่อแล
ในการทุกเมื่อแล
สาธุสาธุ
สันนาพุทเทสการวาธัมเมสการวาสังเฆสการวา อิโตฐานะโตยาวะปรัมปาทโวโนสุรนันตุธัมมัสสวนกาโล อายัมมะทันต ก็ท่านเจ้าคุณพระโกศัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุจอแฮพระอารามหลวงหนป้ายนอกปลายมีท่านผาราชาดวงดอกเข้าดอกดอกไม้น้ำสุกันโตตะกะน้ำอบน้ำหอม จอกแหได้ขึ้นตีต่ำได้ย่ำที่สูงได้ปามาตากาละว่าอันใดโดยกายเนี่ยวาจาและจิตใจเราบา
เห็นแล้วนะ
นายกเหล่ากาชาดก็ส่งจิตส่งใจไปกับท่านผู้ว่า ญาติโยม ที่จะร่วมบุญกับการปิดทองพระบรมธาตุนั้น ซึ่งทางวัดได้ประกาศว่าเราจะใช้แผ่นทองคำเปลวแท้ ทั้งหมด 450,000 แผ่น นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าทำบุญคนละ10 บาท นะแผ่นละ10 บาทนะโยมทองคำเปลว นะฮะทองคำเปลว นายกเหล่ากาชาดก็ส่งจิตส่งใจไปกับท่านผู้ว่า ญาติโยม ที่จะร่วมบุญกับการปิดทองพระบรมธาตุนั้น ซึ่งทางวัดได้ประกาศว่าเราจะใช้แผ่นทองคำเปลวแท้ ทั้งหมด 450,000 แผ่น นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าทำบุญคนละ10 บาท นะแผ่นละ10 บาทนะโยมทองคำเปลว นะฮะทองคำเปลว ปีใหม่เมือง